นี่มาพบกับช่องนกน้อย channel เนาะ ก็ไม่ได้ลงคลิปยาวนานแล้ว 3 เดือนตั้งแต่นกน้อยลงไปบ้านที่ว่าไปถ่ายป่าไผ่หวาน ไปถ่ายมะนาวให้ดูเนาะ ไปถ่ายบักเขียบ ภาษาโคราชเรียกนิแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้ดู นี่นกน้อยก็มาทำงานทำการ ก็พื้นที่มันก็มีส่ำนี่ ก็ได้ปลูกสะตอใส่แก้ว แก้วที่ว่าเองซื้อน้ำมากินก็เก็บไว้ ก็เจาะรู เพื่อที่ว่าจะให้น้ำมันได้ระบายหรือว่าให้รากเขาเดินได้ดีเนาะพี่น้อง ก็เจาะทุกแก้วพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสะตอเขานี่ นี่ อายุ 1 เดือนนี่อย่างงามเลยพี่น้อง นี่ นี่ อายุ 1 เดือน ก็อยู่ประมาณเจ็ดต้น เพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่ก็จะเอาลงไปบ้านเนาะ เอาไปปลูกอยู่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นไอ้ผักกะแยง หรือว่าภาษาโคราชเรียกผักอีออม ไอ้ดอกสีม่วงๆ เอาไปใส่ต้มปลาเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบเนาะนี่ เขาไปบ้านมา เขาก็ให้มา ก็เลยได้ ก็เลยเอามาชำไว้ติดเลยพี่น้องนี่ นี่ อาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ ติดแล้วนี่ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งนี่ กวางตุ้งไอ้ตัวนี้ นี่ปลูก 1 อาทิตย์ 1 อาทิตย์เกิดไอ้อย่างหลายเลย โอ้ย ถ้าใหญ่มาหมดนี่ก็จะเอาไว้ตรงไหนหมดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลำไย ก็ปลูกพร้อมกันกับสะตอนี่แหละจ้ะ นี่อายุ 1 เดือน มีนำกันอยู่สองต้นนี่แหละ นี่ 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 แต่อยู่กับบ้านนั่น อยู่โคราชน่ะมีอยู่ต้นหนึ่ง ไอ้ลำไยนั่น อยู่ในสวนนั่น ว่าปลูกของอย่างอื่นหลายอยู่ นี่พี่น้อง ด้านนี้ก็ปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งใบไผ่เด้พี่น้องนี่ ตัวนี้ ผักบุ้งใบไผ่นี่กำลังเกิดนี่ พี่น้อง นี่ 1 อาทิตย์ อันนี้ก็เป็นสะตอปลูกเมื่อกี้นี่แหละนี่ สองต้นนี่ นี่ ปลูกเมื่อกี้นี่ แต่ก่อนหน้านั้นเอากระดาษทิชชู่ห่อไว้ มันก็ออกราก ก็เลยเอามาใส่ดินไว้ อันนี้ก็ใส่แก้วคือกัน ก็เจาะรูหมดคือกัน อีสองแก้ว อีแก้วนี่ โอ้ ไม่แม่น อีแก้วนี่ปลูกผักกาด นี่ผักกาดตัวนี้พี่น้องนี่ ปลูกผักกาดนี่ นี่อีกแก้วหนึ่งนี่ ปลูกผักกาด ปลูกผักบุ้งสองแก้ว ผักกาดสองแก้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอินทผลัม อินทผลัมนี่ใช้เวลาปลูกนี่ก็ประมาณเดือนครึ่งนี่พี่น้อง นี่ โอ้ กว่าจะขึ้นไอ้อย่างนานเลยนี่ นานมากเลย อันนี้ก็จะเป็นที่นกน้อยชำไว้ อ้ายเนาะ ชบา นกน้อยชำชบาไว้ อายุก็ประมาณ 4 เดือน 5 เดือนนี่แหละ นี่ นี่อินทผลัมที่ว่าปลูกไว้ก่อนนี่ นี่เป็นชบากะปลูก ไอ้เนี่ย พืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆหลังห้องเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ พืชผักสวนครัวก็ชอบปลูก นกน้อยชอบปลูกเนาะ เดี๋ยวนกน้อยลงไปบ้านนกน้อยก็จะปลูกคือกันนี่ นี่ อินทผลัมนี่ เดี๋ยวให้มันใหญ่ก็จะได้แยกจากกระถางออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แต่ผักบุ้งมันขึ้นง่ายนี่ ผักบุ้งกับไอ้ผักกาดนี่ขึ้นง่าย มันขึ้นง่ายแล้ว เดี๋ยวมันก็ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อีกไม่กี่วันดอกมันก็จะใหญ่ ไอ้ผักบุ้งมันใหญ่ไว ไอ้กวางตุ้งนี่ก็คือกันนี่ กวางตุ้งตัวนี้เนาะพี่น้องนี่ อันนี้นกน้อยก็ใช้ดินซื้อมาเนาะ ดินไอ้ เขาเรียกดินอ้าย ดินชีวภาพนี่ นั่นแหละ อันนี้ก็อย่างงามเด้นี่ ผักอีออมนี่ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตะตอเป็นตะตอเขา ตะตอเขานี่จีอร่อย มันจีออก มันไม่ขมนะพี่น้องเนาะ มันจีมีขม นี่ มันจีมีขม มันแล้วแต่คนชอบดอกว่า แต่ว่าฉันว่ามันไม่ขม มันอร่อยเนาะ ตะตอเขา ปลูกไว้เนาะพี่น้อง เผื่อต้นไหนตายต้นไหนยังอยู่เนาะพี่น้อง ปลูกเผื่อไว้ กันต้นตายต้นอยู่พี่น้อง อย่างงามเลย ถ้าจะปลูกต้นเดียวไว้มันก็ โอ้ เผื่อมันตายไปมันก็ เองก็ไม่มีต้นที่ว่าจิมาเสริม ก็ต้องปลูกหลายๆต้นเผื่อต้นเสริมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ความสุขเล็กๆน้อยๆหลังห้องเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้ผักบุ้งกับไอ้กวางตุ้งนี่ ให้มันใหญ่ก่อน เดี๋ยวนกน้อยก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องดู นี่ ขนาด 1 เดือนก็ยังงามอุลัวขนาดนี้เนาะพี่น้อง ใหญ่ไวๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ EP หลังเนาะ เดี๋ยวนกน้อยจะมาถ่ายทำให้ดูเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามนกน้อยนำเด้อจ้ะ ได้มาถ่ายทำหรือว่าปลูกอะไรต่อไปก็จะได้มาบอกเล่าให้พี่น้องได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไว้ส่ำนี้แหละ ฝากกดติดตามนกน้อยนำเด้อจ้ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจเนาะให้คนโคราชนี่แหละจ้ะ บางทีก็พูดอีสาน บางทีก็พูดโคราชแหละ แต่สลับปรับเปลี่ยนกันไปเนาะ มาอยู่ก็ทำงานทำการก็ เนี่ย นกน้อยก็เลยติดอีสาน ก็ส่วนมากจะพูดอีสานเนาะ แต่ว่าภาษาบ้านเจ้าของไม่ลืมดอก คือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย จ้ะ แค่นี้เนาะ บ๊ายบาย